พูดกันเลย Demon Slayer นะฮะ
อืม
Kimetsu no Yaiba ซีซั่นใหม่ จะเริ่มมาแล้วเริ่มฉายตอนแรก
อืม
สิบ ตุลาคมนี้ ซึ่งเจ็ด
นะฮะ
ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นอะไรนะ เป็นการ rebroadcast ครับผม โห แม่งใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตมาก เอาหนังโรง
อ่ะ
<chuckles> มาทำ มาตัดเป็นทีวีฉาย
คือ
เจ็ด ตอน <laughs>
อ่ะ เจ็ดตอนก็คือเอางี้เนื้อหาใน Mugen Train นะครับผม
อืม
อ่า ไอ้ศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยจะ
ใช่ ก็คือตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งจะเป็นตอน
อ่า
ใช่ เหมือนเอาตอนหนึ่งอะจะ
จะเป็นหกตอน ไม่
ทำใหม่
ไม่ไม่ ต้องบอกว่าไอ้ ไอ้ Mugen Train เนี่ยจะเป็นหกตอน
อา
แล้วก็อีกหนึ่งตอนเนี่ยจะเป็นตอนที่ใส่เพิ่มเข้ามาเป็นอธิบายที่มาที่ไปของคุณเรนโงคุมากขึ้น
อา อา
อืม นะฮะ ก็คือว่าง่ายๆมันจะเป็นเจ็ดตอนที่ฉายตั้งแต่วันที่สิบตุลาคมนี้
อืม อา
ไป แล้วก็พอฉายต่อเนื่องไปจน
ใช่ ยาว
จนหมด Mugen Train ปุ๊บเนี่ย
ๆอืม
มันก็จะต่อ มันก็จะต่อซีซั่นใหม่เลย ก็คือภาคไอ้ย่านโคมแดงหรือย่าน
อืม ใช่
ย่านเริงรมย์นะฮะ
อืม
โดย เอ่อ
แล้วก็อืม
ไอ้อะไรนะ ย่านเริงรมย์เนี่ยจะเริ่มฉายวันที่ห้าธันวาคม
ฮะ ห้า ธันวาอาเฉลิมฉลองกันไป
แล้วก็ตอนแรกสุดเนี่ยจะยาวหนึ่งชั่วโมงเลย
อืม
เพราะว่างั้นนะรู้สึกใน
อืม
trailer ก็จะเขียนไว้อย่างนั้นเหมือนกันเออ
แล้วทำ ยังไม่พอคุณ Mugen Train เขาไม่ได้แบบว่าเอาหนังมาตัดฉับๆเฉยๆคุณ เขาบอกกับ
อ่า
มีเพิ่มใหม่ rebroadcast เพิ่มอีก เจ็ดสิบ cut มีซีนใหม่
ใช่
มี บี จี เอ็ม ใหม่ที่ยังไม่มีในโรงหนัง คุณแม่งโหดเหี้ยมอำมหิตโคตร
โอพีใหม่ โอพีโอพี อี ดี ใหม่ที่ลิซ่าจะร้องใหม่ คือ
ๆ เออ
ง่ายๆ ง่ายๆครับ คือมันจะเป็นเวอร์ชั่น ผมกล้าพูดว่ามันจะเป็น
ทีวีอ่ะ <chuckles>
รี remaster เวอร์ชัน remaster ของ
เออ
Mugen Train เลย อ่ะ
อืม
คืองี้ ฟังอย่างนี้แล้วจะรู้สึกว่าทำไมเราดูตื่นเต้นถึงสิ่งเหล่านี้ เอางี้ฮะ คืออย่างที่ผมโจหัวไว้ว่า
เปล่าหรอก <chuckles> ประชด <chuckles>
ว่า เอ่อ ดาบพิฆาตอสูร Mugen Train เนี่ยฉายทีวีดีกว่าฉายโรงเหรอ
อา
คืองี้ ที่ผมเขียนไว้อย่างนี้เนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม มีหลายคนถามเหมือนกันเว้ยว่า
อือฮึ
เออ ตอนที่ Mugen Train เนี่ยฉาย ฉาย ไอ้ ฉายโรงเนี่ย เอ้ย รีวิวไหมอะไรเงี้ย ณ ตอนนั้นเนี่ย ผมอ่ะทำคอนเทนต์เป็นไอ้นี่แทน เอ่อ
อา
อ่า ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นยุคไทโช ยุคเดียวกับดาบพิฆาตอสูรมาเกี่ยวอธิบายใน
อ๋อ จำได้ ๆ เทปนั้นอืม
ในเกี่ยวตรงนั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าเรา เอ่อ <coughs> ขออภัยครับ คือ
<chuckles>
เรารู้สึกว่า Mugen Train เนี่ยมันมีการมองได้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี พร้อมๆกันในเรื่องเดียวกันนะ
อา
มันสามารถมองทั้งดีและไม่ดีได้เหมือนเหมือนกันเลย
อืม
คืออย่างหนึ่งคือผมมีความรู้สึกว่า คนที่ดูติดตามซีรีส์ Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
จะรู้สึกโอเคกับโอเคกับการที่ Mugen Train มาเล่าเรื่องแบบนั้น แต่คนที่อีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเห็นว่ามีมีคนนักรีวิวหนังหลายๆคนเหมือนกันที่รีวิวว่าเออ
อืม
Mugen Train เนี่ยมีจุดที่ไม่โอเคหลายๆอย่างในเรื่องของการดำเนินเรื่อง
เอาจริงๆส่วนใหญ่เหอะส่วนมากก็จะติมากกว่าชม
แล้วคนก็จะงง เออแล้วคนก็จะงงแล้ว
เออ
จะมีกลุ่มแฟนที่แบบเข้าไปเข้าไป rant กันว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้ทำไมอย่างนี้อย่างนั้นเหรอมึงอยากดังเหรอถึงไปด่าเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ก็เป็นขนาดนั้นไปถึงขนาดตอนนั้นเนี่ยมีมีมีคอมเมนต์ในแชททักมาว่าเออพี่คิดยังไงกับรีวิวดาบพิฆาตอสูรของจันเลสครับอะไรเงี้ยด่าเขาด่าเยอะเลยนะอะไรเงี้ยเราก็
อืม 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 อืม
ตอนนั้นเราก็อธิบายไปว่าเฮ้ยนั่นก็คือมุมมองที่เขามองเห็นไงแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยก่อนหน้าที่จะจัดอ่าไลฟ์วันนี้เนี่ยผมก็มีไปดู
อืม อา
รีวิวช่องอื่นๆที่เขาที่เขารีวิวทั้งช่องอื่นๆทั้งรีวิวบทความอื่นๆที่เขามองดาบพิฆาตอสูร
อ๋อ
Mugen Train ในหลายๆแบบเนี่ยว่าเป็นประมาณยังไงก็คือ ก็คือจะอธิบายว่า Mugen Train ที่ยาวสองชั่วโมงเนี่ย มันมีความกลิ่นอายความเป็นการเอาทีวีซีรีส์ประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า ตอนเนี่ยมาเรียงต่อกัน
อืม
พอสมควร
อืม ใช่หลายคนพูดอย่างงี้เหมือนกันอืมได้ยินอยู่
เออ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยคนที่ดูทีวีซีรีส์มาแล้วได้มาดูอันนี้ต่อเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกซีเรียสอะไรมากนักเพราะว่ามันก็เหมือนกับทีวีซีรีส์ที่ดูไงแต่ได้ดูในโรงแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยมันเจ๋งกว่าในทีวีซีรีส์อีกประมาณนึงด้วย อ่ามันก็
<chuckles>
มันก็ถือว่าแบบเออตอบโจทย์ของคนที่แบบดูแล้วรู้สึกสนุกอ่ะแต่ทีนี้
ไม่รู้สิผมว่ามันก็ต้องมีคนบ่นนะว่าเฮ้ยอุตส่าห์เสียตังค์มาดูในโรงหนังช่วยไปตั้งเยอะแยะและทำเงินอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าหลายคนดูเกินสองรอบเหอะ
อ่ะ อ่า
อยู่ดีเอามาฉายฟรีให้ดู <chuckles> ต้องมีคนบ่นแล้วนะอ่า
อ่า คือ คือทีนี้อ่ะกลับมาตรงนี้คือในมุมที่คนจะคนจะบ่น
อ่าอ่า
คนจะบ่นเรื่องนี้กันเนี่ยว่าเพราะเพราะอะไรว่าทำไมถึงต้องบ่น
อ่า
Mugen Train กันก็คือ
อืม
ปกติแล้วภาพยนตร์หนัง The Movie เนี่ยเรื่องนึงอะฮะมันจะมักมีการเขียนบทแล้วก็ออกไอความคิดออกมาให้มันเหมือนกับเป็นหนังที่เล่าเรื่องได้จบในสองชั่วโมง
อ่า
หรือชั่วโมงครึ่งแล้วก็มี topic ประเด็นที่เขาอยากจะเล่าในสองชั่วโมงนั้นค่อนข้างให้มันอยู่ในขอบเขตที่ลงตัว
อืมอืม อืม
ในแบบของมันแต่ว่า ในแอนิเมชันทีวีซีรีส์เนี่ยมันจะต้องถูกเขียนบทมาเพื่อเล่าเหตุการณ์ให้เริ่มและจบแต่ละตอนได้แบบน่าสนใจดังนั้นมันหมายความว่า
อืม
Mugen Train เนี่ยมันจะมีความเป็นเหมือนกับมีประเด็นหนังหลายๆอย่างถูกเล่าแล้วก็จบเป็นเป็นจังหวะเป็น part เป็น part ของมันไปเหมือนกับมีการ์ตูนมีแอนิเมชัน
อา
สี่ห้า ตอนอยู่ในนั้น
อืม
อ่ะยกตัวอย่างคร่าวๆอันนี้อันนี้
อา
ผมว่า spoil spoil ได้คงไม่เป็นไรแล้วมั้งป่านนี้น่าจะดูไปหมดแล้วคนที่ไม่ได้ดูมันคงไม่ได้อยากดูขนาดนั้นแล้วล่ะผมว่านะ
เรื่องไม่ถึงอะไร ถึงอะไรอะ เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อ่ะ ไอ้ Mugen Train เนี่ย
อ๋อโอเค
คนที่ยังไม่ได้ดูคิดว่าคงไม่ใช่คนที่อยากดูแล้วล่ะคืองี้
อือๆๆ
อย่างเช่นอย่างเช่นนะคือตัวร้ายตัวแรกที่เปิดมาอย่างไอ้อะไรนะเอ็นมุ เอ็นมุอ่ะเรื่องธีมหลักของแม่งเข้าสิงรถไฟทำให้ ไอ้อะไรนะผู้เคราะห์ร้ายที่โดยสารมาหลับแล้วก็จะกินผู้คนเหล่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
พอเป็นการ์ตูนที่ตั้งแต่ในมังงะหรือในทีวีถ้าเป็นทีวีซีรีส์เนี่ยการที่ปราบเอ็นมูได้ปุ๊บแล้วมีตัวร้ายโผล่มาโผล่มาใหม่เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าจังหวะเหมือนกับการตัดจบแต่ละตอนเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยตอนต่อไปแม่งเกิดจบตอนนี้แล้วแม่งกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยรอติดตามสัปดาห์หน้าต่อไป
อ๋อ อ๋อ อืม
มันจะถูกชงไว้ในลักษณะการเล่าเรื่องแบบนี้
อา
เก็ตไหมแต่พอไปอยู่ในโรง
เออเห็นเห็นเห็นภาพเห็นภาพ
พอไปอยู่ในโรงหนังปุ๊บเนี่ยชั่วโมงประมาณเนื้อเรื่องประมาณเอ่อถ้าจำไม่ผิดชั่วโมงครึ่งกว่าๆแต่แบบ
อืม
อีกเกือบชั่วโมงนึงหนังจะจบเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าเฮ้ยเอ็นมูแม่งตายแล้วว่ะแล้วหนังแม่งเกือบอีกเกือบชั่วโมงนึงมันจะเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ๆก็มีไอเนี่ยไอไอไอตัวร้ายอีกตัวนึงโผล่มามาเป็นอสูรสิฉันจะฆ่าแกฉันจะอะไรอย่างงี้ก็ก็เอ่อถ้าได้ถ้าดูในฐานะว่าเหมือนเป็นทีวีซีรีส์ต่อๆกันอ่ะมันก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยแม่งตัวร้ายโผล่มาตอนต่อไปแม่งน่าสนใจว่ะแล้วก็จะติดตามดูตอนต่อไปแต่พอไปอยู่ในหนังโรงปุ๊บเนี่ย
อืม อืม <chuckles>
คนที่แบบว่าคนที่แบบชินชินการดูหนังที่เล่าเรื่อง
อะฮะ
เล่าเรื่องให้กระชับสั้นแบบความเป็นหนังโรงปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนอยู่ๆตัวนี้ก็โผล่มา
อืม อื
เออไม่ไม่ได้ถูก
ม
foreshadow มาก่อนหน้านี้ว่ามันจะต้องมีตัวร้ายอะไรออกมาอีกตัวนึงแล้วตัวร้ายตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้แบบเอ่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวละครที่ในเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาก่อนมันไม่ได้รู้จักกับเอ่อตัวเอกมาก่อนขนาดนั้นมันไม่อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคนบางคนที่เขาแบบไม่ได้อินกับการเล่าเรื่องแบบทีวีซีรีส์มาก่อนเขาดูอันนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวร้ายตัวนี้มันดูแบบอะไรนะไม่มีที่มาที่ไปเลยว่าอะไรเงี้ย
อืม อือๆ อืม <chuckles> เออ จริง
เออก็เลยจะมันก็เลยเหมือนกับว่ามีผลต่อความอินของคนไม่เท่ากันอ่าดังนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศะแม่งเท่แล้วนะทำไมคุณไม่ชอบมันเฮ้ยมันเท่เว้ยไม่เกี่ยวเว้ยแต่ว่าบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโผล่มาแบบไม่ค่อยมีที่มาที่ไปมากไปหน่อยมันก็จะมีกลุ่มคนที่เขารู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อ อืม อืม อืม
อ่าอ่ะทีนี้พอเมื่อ Mugen Train มามาใน move นี้เนี่ยโอเคมันประสบความสำเร็จในแง่รายได้เพราะว่ามันถูกสร้างเป็นทีวีซีรีส์มาก่อน
อืม <chuckles> เพราะมันเป็น
นึกออกปะ
Kimetsu no Yaiba แล้วมันดันเป็นภาคต่อของภาคทีวี <chuckles> เพราะฉะนั้นมันก็
มันถูกบิ้วมาอย่างยาวนาน
คนที่ดู คนที่ดูทีวีมันก็เหมือนโดนบังคับดูว่าอยากจะดูซีซันต่อ ก็ไปดูในโรงหนังสิ
อ่า
แล้วตอนนั้นไม่รู้ด้วยไงว่ามึงจะทำเป็นทีวีซีรีส์ซีซันสองต่อ <chuckles> แน่จริงประกาศก่อนสิว่าไอ้ตัว
ใช่
นี้จะมาทำทีวีซีรีส์ใครจะไปดูวะ จริงไหม <chuckles> นึกแบบจะข้ามไปเลยอะ
เออ
พอเป็น movie แล้วก็พอทำซีซันสองก็จะข้ามในเรื่องตรงนี้ไปเลยไง
อืมก็
เออ เพราะนั้นมันเหมือนบังคับดูอยู่แล้วอะ
ก็ส่วนหนึ่ง
เออ
อ่ะแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะส่วนหนึ่งที่มันประสบความสำเร็จน่ะมันผมมองนะผมมองว่ามันเป็นรูปแบบเดียวกับไอ้
อืม อา
Marvel End Avenger Endgame
อืม
คือแบบแม่งทุกคนตามดูมาถึงจุดนี้ปุ๊บอะ Endgame มันเหมือนขมวดทุกอย่างมาว่าเฮ้ยคุณต้องดูไอ้นี่คุณถึงจะได้ไปต่อมันเลยเหมือนเป็นภาคบังคับกึ่งหนึ่งด้วยไงแล้วโอเคต้องยอมรับว่าตัวผลงานของไม่ว่าจะ
อาใช่ อืม
Endgame หรือ Mugen Train เนี่ยมาสร้างมาได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วมันถึงประสบความสำเร็จอันนั้นก็เห็นด้วยอ่ะ
อืม อา
แต่ว่าอันนี้เราก็มาอธิบายว่าเอ้ยเพราะอะไรทำไมคนที่แบบว่าเอ้ยไม่โอเคในแง่ความเป็นภาพยนตร์มันถึงเพราะอะไรแล้วก็ตามที่อธิบายไปแล้วเหตุผลที่ว่าทำไมถึงผมถึงมองว่าฉายเป็นทีวีมันอาจจะดีกว่าฉายโรงก็คือนึกภาพถ้า Mugen Train มันถูกเล่าเรื่องเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์แทนเด็เออ
เออ ก็
จังหวะเช่นมันอาจจะเป็นจังหวะแบบอ่าทันจิโร่
อืม
อ่าหลับฝันไปเจอเจอเจอฝันดีของครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรแบบนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยยังไม่ตื่นจากฝันสักทีแล้วก็ตัดจบตอนไปเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
สัปดาห์ต่อไปปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่าเอ้ยทันจิโร่หาทางตื่นออกจากฝันอ่าสุดท้ายก็ต้องรู้มารู้ว่าเอ้ยต้องฆ่าตัวเองในฝันถึงจะได้ตื่นขึ้นมาคือมันเหมือนกับว่าการเว้นจังหวะในการตัดจบแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนเพื่อไปสัปดาห์ต่อไปอ่ะผมจะรู้สึกว่า pacing ของมันน่ะมันจะทำให้น่าติดตามมากขึ้นด้วย story เดิมเลยนะเออ
อืม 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 อืม
หรือแม้แต่สมมุติว่าเอ็นมุโดนฟันตายสมมุติว่าเอ็นมุโดนฟันตายท้ายตอน
อา
แล้วก็แบบ สลายไปปุ๊บทุกคนกำลังแบบเออสถานการณ์จบสักทีแล้วอยู่อากาสามก็โผล่ปึ้งมาขึ้นเพลงจบคือทุกคนมันก็จะแบบว่า
อืม <laughs>
จังหวะมันจะเป็นจังหวะที่ถ้าในแง่ฉายทีวีอ่ะ
เออ
จังหวะมันจะสนุกสนานได้กว่านี้เออมันจะถูกเล่าให้รู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยทุกตอนแม่งมีแม่งมีแรงกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าตอนหน้าแม่งน่าสนใจว่ะตอนหน้าแม่งน่าสนใจว่ะไปได้เรื่อยๆ
อืม ใช่ อืม เหมือนมัน เหมือนกับที่เราเคยบ่นเรื่อง
เออ
Shaman King ใหม่ไง ที่บอกว่าแม่งแต่ละตอนจบหมดเลย
อ่ะ
แทนที่จะมาแบบมีทิ้ง cliffhanger ไว้นิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใช่ไหม
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูว่า Kimetsu จะทำแบบที่เราคิดไหม เดี๋ยวไม่ใช่มาทำแบบ Shaman King นะเว้ย แบบ เฮ้ย จบแล้ว ตรงนี้ไม่มี อา มี อ่า ตรงนี้นะ อ่า จบเป็น อาร์ก ๆ ไปต่อตอนหน้า
ใช่
หวังว่าคงไม่ทำแบบนั้นนะ เขาคงไม่ทำหรอกแหม ตอนยาวอย่างงี้ <chuckles>
เออก็ก็คือไอ้ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ของ Mugen Train เนี่ยผมก็เลยมีความเห็นว่าถ้ามันด้วย
เออ
story แบบนั้นน่ะ
อืม
ก็รอดูติดตามกันดูครับว่าพอมันเอามาซอยตอนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะสนุกกว่าตอนที่ฉายโรงอีก
อา อ๋อ มันน่ะ
เออ
โอ้ โฆษณาไว้เสียขนาดนี้ เราก็ต้องรอดู
จังหวะมันจะสนุกกว่า
แล้วมันมันนั่น อืม แล้วมันนั่นด้วยแหละ
อืม
มันก็ขี้โกงอะ มีเพิ่มซีน เพิ่ม บี จี เอ็ม รอดูอะ รอดู
มันถึงเป็นเป็น remaster ที่ผมอ่ะผมผมก็เลยผมก็เลยอยู่ข้างที่ว่าเฮ้ย
เออ ว่าจะทำ อืม
ออกมาเป็นทีวีซีรีส์แล้วมันเพิ่มความสมบูรณ์แบบเข้าไปเนี่ยมันน่าจะ smooth กว่าแล้ว
อา อืม
ทำให้ story บางจุดที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยอาคาสะอยู่ๆก็โผล่มาทำไมไม่เข้าท่าเลยทำไมแบบ
อืม
อย่างนี้อย่างนั้นทำไมรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ๆมึงจะมาร้องไห้ปานใจจะขาดอะไรกันขนาดนี้มันอาจจะบิ้วจังหวะได้ดีกว่ากันเยอะก็ได้
อา
อืม
คนที่ซื้อ Blu-ray ผัง พากย์หนังโรงไปแล้วก็หักแผ่นทิ้งก็ว่ากัน ไป <laughs> อ๋อ
ไม่ใช่เว้ยเอามาเทียบกันดูก็ลองเอามาเทียบอารมณ์กันดูมันอาจจะแตกต่างกัน
อ๋อ นึกว่านึกว่าหักแผ่นทิ้งไปเลย <laughs>
เออมันอาจจะแตกต่างกันเยอะก็ได้นะฮะ
อา รอดู รอดูใกล้แล้ว
ก็
ก็รอ นี่อีก สิบ ตุลาแล้วนี่ อีกไม่กี่วันเองเดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว
ใช่ครับ
อา
อ่ะก็รอติดตามกันดูนะฮะเฮ้ยแต่ผมมีผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งส่งท้ายฮะ
รอ รอต่อๆ อืม อะฮะ
เออใน trailer โปรโมทไอไอ Kimetsu no Yaiba ตัวตัวไอซีซั่นสองแล้วก็ Mugen Train Remaster ตัวนี้เนี่ย
อา อืม
มันมีการขึ้นโลโก้ของ ไอ Kimetsu no Yaiba Mugen Train เนี่ยที่ได้ฉายออกในประเทศต่างๆแล้วก็ไอแบบทั้งภาคหลักทั้งภาค
อืม อืม
movie อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ขึ้นโลโก้ของประเทศอื่นๆออกมาเต็มไปหมดเลย
อ่า
ผมสงสัยว่าแล้วโลโก้ประเทศไทยไปไหนวะ
Kimetsu no Yaiba Kimetsu no Yaiba
ดาบพิฆาตอสูร
เออ
คำว่าศึกรถไฟสู่นิรันดร์อะไรเงี้ย
เออว่ะมีเออใช่ใช่ใช่มีภาษาแปลกๆด้วยเออจริงด้วยฮะ
ผมหาไม่เจอว่ะผมเจอเนี่ยรถไฟสู่นิรันดร์ที่น่าจะเป็นไม่แน่ใจภาษาเอ่อไม่แน่ใจพม่าหรือลาวนะฮะก็มี
อืม
แต่ภาษาไทยแม่งอยู่ไหนวะ
อื
เออ
ม ก็เลือก
ผมสงสัยมากอันเนี้ยสงสัยมาก
มั้ง เออให้เดาไม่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 ขี้เกียจไปให้ให้แอปพูป่ะวะ
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่กล้าออกความเห็นนะก็อันนี้เป็นข้อสงสัยนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้คำตอบหรือเปล่าคือผมเห็นว่าโลโก้ของโปสเตอร์หนังไทยฝั่งไทยเรามีไงแต่ทำไมพอเป็น
อ่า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  อ่า เออแปลกดี เกาหลี
trailer official ออกมาปุ๊บเนี่ยมีโลโก้แบบแทบทุกประเทศเลยแล้วของไทยมันอยู่ไหนวะ
อืม
สงสัยว่ะ
สายล่างมีเกาหลีใช่เออ
เออนะฮะก็อ่ะทิ้งท้ายไว้นะเท่านี้ครับผมกับ
อืม
Kimetsu no Yaiba นะครับ